แกคนที่จมอกอยู่นั้นก็คือฉันเอง ส่วนผู้ชายคนที่กอดฉันอยู่นั้นก็คือเจ้าของเพลงนี้จ้า
So I say a little prayer. My love.
วันนี้ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวที่ไทเปกันจ้า
บอก
บอกเลยว่าอาจหาญยิ่งนักจองบัตรล่วงหน้ามาสามเดือนแกตั้งแต่เดือนมิถุนาคอนเสิร์ตเล่นพฤศจิกาจ้า ที่ตัดสินใจไปดูที่ไทเปนะเพราะว่าเข้าไปส่องบัตรมาแล้วก็เจอบัตรหลุดแถวที่สองแกรอบวันที่สิบหกก็คือยังมีแถวที่หนึ่งอยู่
ที่ แล้ว ติด
ขอบก็ไม่ซื้อไม่ได้แล้วรอบนี้ก็คือเดินทางคนเดียวครั้งแรกในชีวิต
ป่ะ เพื่อไปหาผู้ชายจ้า
แล้วไปไต้หวันรอบนี้ก็คือพกดวงไปอีกจ้าได้ห้าพัน
ฟรีๆ
แล้วก็บัตรที่เราซื้อนะมันยังไม่ได้บัตรเลยใช่ปะเราต้องมาออกบัตรที่เครื่องนี้ก่อนเว้ยแก เดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดสำหรับการกดบัตรกับเครื่อง kiosk นี้ให้จ้า ได้บัตรมาแล้วทั้งสองรอบเลยจ้า โดยคอนเสิร์ตจัดที่ไทเป Music Center จ้า บรรยากาศด้านหน้าก็มีแบบว่าขายแท่งไฟอะไรเยอะแยะมากเหมือน Impact บ้านเราเลยก็คือการตรวจของเขาเนาะแล้วเขาก็จะไม่ให้เอาน้ำอื่นๆเข้านอกจากน้ำเปล่านะจ๊ะ
อันนี้
เดินมานิดเดียวก็เข้าประตูฮอลแล้วจ้า ตื่นเต้นแกยังไม่รู้เลยว่าที่นั่งจะเป็นยังไงแกมันใกล้มาก
แก
มันใกล้กว่า Impact อีกแกดูสิเขาก็จะเป็น
ฮอเขา
feel ประมาณนี้เนาะ feel like โรงละครที่ใหญ่ๆหน่อยแก
แกผู้ชายออกมาแล้ว
แกมันใกล้มาก
จะเป็นลมแล้ว
แกมันใกล้แบบได้ eye contact แกเขาเห็นฉันเขาเห็นฉัน โอ้ยแกน้ำตาจะไหล
ก็คือจบวันแรกไปอย่างมีความสุขมากๆ เป็นวงที่ออร์แกนิกมากแกธรรมชาติที่สุดแล้วก็มีความแบบว่า ธรรมชาติเข้าใจไหมแกดูดิแต่นี่เซอร์ไพรส์มันอยู่ที่วันที่สองเว้ยแก
เพราะว่าฉันนั้นนั่งแถวที่หนึ่งจ้าก็คือเกาะรั้วเลยแต่ว่าค่อนข้างอยู่ริมมากพอสมควรเนาะแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยแกก็เพราะว่าเวลาศิลปินเดินมาตรงนี้คือมันชัดมากมันใกล้มากแกมันเห็นหน้าแบบชัดแจ่มว้าวอะ get ไหมแล้วเขาก็เห็นเราด้วยแก
แล้ว
แล้วคือฉันก็วางแผนไว้เว้ยว่าฉันอยากทำป้ายนี้ไปแกล้งนิกกี้มากเพราะว่านิกกี้แบบเป็นคนที่แบบแซวเล่นและสนุกแกนึกออกไหมเดินมาใกล้ๆใช่ไหมฉันก็ชูอันนี้ให้เขาเห็นเว้ยแล้วแกดูนะโคตรตลกเลย
คือ พอนิกกี้เดิน ก็คือนาง
อ่านแล้วนางเห็นเว้ยแล้วนางก็หัวเราะกากเลยเว้ยเวลาทำป้ายมาแล้วได้
คือเวลา
react แบบนี้คือ complete และแกเอาจริงๆแล้วมันมีขั้นกว่ากว่านี้อีกก็คือตอนที่สองคนนี้มันมี
แก
blocking มายืนตรงข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมฉันก็รู้อยู่แล้วเขาต้องมาฉันก็ชูเลยเลยเว้ยแล้วนิกกี้นางเห็นแล้วนางก็เลยเรียกให้ shane ดู แล้วแกดูสิแกทั้งชี้ทั้งร้องทั้งจ้องหน้ากูตายตายตายตรงนั้นจ้า
แต่ชีวิตฉันมันยัง complete ได้กว่านั้นอีกเว้ยเพราะว่าช่วงที่นิกกี้นางพูดใช่ไหม
เพราะ
นางก็วกกลับมาหาฉันจ้า แล้วก็แซวออกจอไปเลยแก
เป้าหมายที่ทำ
ป้ายเนี่ยนะก็คืออยากแกล้งนางเฉยๆ จริงๆว่านางเป็นคนแบบน่าแกล้งอ่ะเข้าใจไหม แต่ที่พีคคือพี่ shane เดินออกมาแกแล้วเขาก็ถามบอกว่า เนี่ย คนถือป้ายอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็บอกรัก ฉันด้วย แกแล้วมันยังไม่จบคือเขาบอกว่าเขาจะลงจากเวทีมากอดฉันเว้ยแกฉันติ่งพี่
แก
shane มาตั้งแต่ฉันอายุสิบห้าแก ติ่งมายี่สิบกว่าปีแก
ไม่
เคยคิดเลยว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวเองในชีวิตแกเอ้ยดูแต่ใน วี ซี ดี ฝันลมๆแล้งๆแกยี่สิบสี่ปีผ่านไป ฉันได้รับอ้อมกอดจากเขาแล้วแก
ใครที่
เป็นติ่งนะติ่งไปเลยแกเอาให้สุด เอาให้แบบปังปุริเย่ยี่สิบปีแกก็รอได้ยี่สิบกว่าปีมันก็ไม่ได้สายเกินไปที่จะรอนึกออกไหมสักวันหนึ่งเราก็จะต้องมีวันนี้เว้ย
ยี่อย่างเงี้ย